ไหนสีดอกติใส่เบิ่งกันนะ
เออสี่ดอกก็ได้ นี่ดอกหนึ่ง
มีมีโอ้ยบ่มีอย่ามาอย่ามาขี่อยู่ ขี่อยู่อย่ามาเด้อ <laughs> ขี่อยู่แหม่ เอ้
ขี่อยู่ขี่อยู่
ขี่อยู่
ไอ้เห็นปะ
คนหลายภาษา
เฮ็ดเกิดบ่ทันคน
อืม Hello, it's me. Come,
มาเจียมาเจียมาเจีย
come with me.
Hello
Come with me.
is me มามามาทำมี
อืม
มันมันตัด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 หา
อืมเขาถิ่มไว้บ่นะ คนหลายโพดเว้ย ตาไฟตามัน โอ้ โหนึกว่าสิบ่พอดอกงาม โอ้ โอ้ งามอยู่เด้อคอหักซ้ำ <laughs> ก็หักซ้ำนี่อีกดอกหน่อยหนึ่งพี่น้อง ดอกหน่อยหนึ่งนี่ ดอก กุปุกิปิ ตุมุติมิ ไว้ สามดอกพี่น้องจ๋า หนึ่ง สอง สาม โอ้ สวยงาม สาม มามาเร็ว มาเร็ว
ถ่ายวิดีโอแย่ง
ปิดปิดปิดไปมาเอามาเอาอย่ามาขี่โย
คิว
ขี่โยนี่เห็นมั้นี่
โอ้ย
ขี่โยได้นี่ ขี่อีกแล้ว มึงเหี่ยวกับขี่เขาป่า
เห็นกันนะ
เห็ดเการัดป้ามดอกงามแท้ อืม อืมได้อยู่ โอ้ย ปลาโล่งคัก ขาวจั่วขึ้นน้ำเฟิร์นพี่น้อง ไอ้ มันก็ได้ เป็นจะแน่นแต่ก็ขึ้นน้ำนี่พี่น้อง เอ้ย เฟิร์นน้ำเอียงไปยังสั่นแล้วงามอยู่เด้อ
หนูคนพ่อ
นี่เห็นบ่นี่ปื๊ด
หนูเป็นคนพ่อเขายังมาใช่ล่ะ
นี่
เปิด
ยางแมมริมนี่เป็นยังไง เอาริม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  อืมพี่น้อง กำลังขึ้นเลย โอ้ยเอียงคือไปทางไหนจังไหน นี่อืม ดอกหน่อย ดอกนี่สิงัดจังได สิมาจังไดแนวใด กำลังขึ้น อุ้ยงามแล้วเนาะ อุ้ยสามดอกพุ่น อุ้ย บ่ เอาจับบ่ได้ พูน เกือบมันเหยียบหัวมั้งหัน โอ้ เอิด ปาด หุ่นปะนางงามว่ะ อุ้ย โม อืม
ไป
นี่
เย้เย้
นี่ อุ้ยจับแต่ละดอกนี่เนาะ
ไอ้หมอหมอหมอ
<laughs> จับแต่ละดอกนี่